สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ปีโป้กัมมี่ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟูตราสันไลฟ์ แปรงสีฟันซิสเทม a ซอฟต์แอนด์สลิม ป๊อกกี้โฮซัม สนุกสนานเฮฮาจริงๆครับกับครอบครัวโจ๊กเกอร์แฟมิลี่แต่คำถามของเรายังไม่จบ เรามาดูกันต่อว่าหนุยจะสามารถเอาชนะและแก้แค้นนักคอมได้หรือไม่
มาอยู่กันต่อกับเราค่ะแหมสบายๆที่บ้านพี่บอลสักนิดนึงอร่อยไหมคะ
อร่อยฮะเพลินดี
เนาะ กินแล้วเพลินๆเราก็นั่งคุยกันอ้าถามนิดนึงคุณได้ฉายาอย่างหนึ่งว่าเจ้าพ่อโปรเจกต์ โปรเจกต์ในหัวพี่เยอะมากเดี๋ยวนะถามก่อนอันนี้มีจะทำภาพยนตร์เหรอคะ
คือหนังอ่ะคือไม่ต้องบอกว่า เราเคยคิดแต่วันหนึ่งเฮ้ยพี่ชอตเคยเรียกไปคุยด้วย อืม
ทำคอนเสิร์ตกับพี่ชอต
ใช่แต่คือจังหวะตามมาเจอโควิดอะไรนู่นนี่นั่นแล้วพี่เบิร์ดมาปุ้งซะก่อนใครจะไปคิดอ่ะพี่
ว้าว
วันหนึ่งเราเล่นตลกคาเฟ่วันหนึ่งแล้วถามว่าเขาเรียกไปเราไปคุย
พี่ชอตอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยอยู่ๆไป
ผู้ใหญ่ให้ความเมตตา
ไปถูกตาต้องใจเขากับหกคนเราอ่ะ มันรู้สึกว่าเฮ้ย ถึงแม้มันไม่เกิด ดีใจ
ค่ะ
ดีใจ
ได้คุย
ได้คุยได้แบบเขาจะทำให้เรา วันหนึ่งใครจะไปคิดหกคนเราพี่ป้างอย่างเงี้ยเรียกพวกเราขึ้นคอนเสิร์ต เออมีอีกหลายคนที่อยากขึ้นเรียกพวกเราขึ้นแต่เขาสู้ค่าตัวพวกเราไม่ไหวถามว่าคนละสามล้านสามล้านสามล้านอย่างเงี้ย
เพราะพี่ต้องไปทีละหก
โอ้โหนี่คอนเสิร์ตอะไรเนี่ย
เล่นกี่รอบเนี่ยกว่าจะได้ทุนคืนเนี่ย
สามล้านสามล้านสามล้าน
โอ้โหหกคนบวกไปดิ
แต่มีอีกโปรเจกต์มาด้วยน้ำปลาร้ามาได้ยังไงคะอันนี้
คือจะบอกว่าผมไม่ได้ไปถ่ายรายการกับพ่อ
อ่า
ซึ่งไปร้านร้านหนึ่ง เฮ้ยทำปลาร้าทำไมมันอร่อยจังวะ ก็คุยกับเขา เอาไหมคุณบอลเดี๋ยวส่งให้เท่าไหร่ครับส่งให้เท่าไหร่ขวดละห้าสิบหู แล้วผมจะไปขายยังไงอะขวดละห้าสิบ
อืม
แล้วผมจะไปบวกใครจะไปซื้อหกสิบเจ็ดสิบเขาไม่ซื้อหรอก
ค่ะ
ใช่ไหมเขาบอกอ่ะเขาก็เลยให้มาชิมมามาชิมเสร็จปั๊บผมก็เลยเนี่ยเอาตัวอย่างเดี๋ยวส่งไป
ตอนนี้แหละ
เราชอบแบบนี้รสชาติแบบนี้เราก็สั่งได้
คุณไปทำให้ผมหน่อยรสชาติแบบนี้
ฝาเดียวแค่นั้นเอง
นี่เรื่องจริง
ขัดแหวนขัดขัดแหวนขัดสร้อยเงาจังเลย
ใส่ฝาเดียว
ขัดหัวเข็มขัดลูกเสือนี่ปะท้อ นี่เรื่องจริง
เฮ้ยหนูกำลังโอ้เดี๋ยวหนูจะได้เอาไปขัดแหวนบ้างเออ
หยอกเล่นหยอกเล่น อร่อย
เอ้า
เอาอีกแล้วมาอีกแล้ว
อร่อย
ได้เวลาไหมครับ
เหมือนไอติมมาส่งเลยอะ มาแล้วคำถามจาก Sun Life วิตามินเมดฟูเป็นคำถามข้อที่สาม เราแบ่งเป็นสองข้อเหมือนเดิม
อ๋อ
สามจุดหนึ่ง กับ สามจุดสอง ถามนักคอมหนึ่งคำถามถามพี่นุ้ยหนึ่งคำถาม ตอนนี้คะแนนของนักคอมนำอยู่หนึ่งคะแนน
ครับ
รอดูว่าข้อนี้จะเป็นยังไงถามพี่นุ้ยก่อนค่ะ
อ่าโอเค
ในโลโก้น้ำปลาร้า ตราบอลเชิญยิ้ม พี่บอลใส่เสื้ออะไร
บรรลัยแล้ว
สบายเลย
ระหว่างหนึ่งเสื้อยีน
อืม
และสองเสื้อยืด
เสื้อยีนเลย ตอบไม่ต้องไม่ต้องนั่นเลย
ไม่ต้องคิดเลยเหรอคะ
ไม่ต้องคิดเลย
พี่บอลใส่ยีนแน่นอน
แน่นอนเลยครับ
เพราะทุกวันนี้เขาชอบใส่เสื้อยีนเหรอคะ
เขาเป็นคนชอบแต่งตัวอยู่แล้วไง โอ้บอลจะมาใส่เสื้อยืดอย่างเดียวเป็นไปไม่ได้
พี่นุ้ยตอบมาแล้วนะคะว่าหมายเลขหนึ่งคือเสื้อยีนแน่นอน
มั่นใจ
มั่นใจด้วยมาดูคำตอบค่ะ
ครับผม
เนี่ยพี่บอลน่ะ มันง่ายไปหรือเปล่าอ่ะ
อ้าวเขาวิเคราะห์แล้ววิเคราะห์วิเคราะห์ดีด้วย
นั่นน่ะสิ
คนแต่งตัวนะ
เนาะดูคำตอบค่ะ แอกบ้ามหนึ่ง
ปึ๊บนี
ง่ายมากจริง
่
ก็ขึ้นโลโก้ใครใส่เสื้อยืด
ๆง่ายสำหรับพี่เลยอ่ะเสื้อยีนหมายเลขหนึ่ง
ไม่แต่พี่ดูตลอดไงว่าเอ๊ะโลโก้ของใครดูเอ๊ะดูดี
แน่นี่นะเห็นไหมเห็นไหม
อ่าก็ดูตลอดดูตลอด
ดังนั้นข้อนี้พี่นุ้ยได้ไปหนึ่งคะแนนเท่ากันนะค่อม
ครับผม
อ้าว
ของมาเต็มขนาดนี้
เมื่อกี้หน้ายังตึงอยู่เลยอ่ะ วาซาบิ
มีหลอดใหญ่กว่านี้ไหม
อุ้ย
เอานี้เอานี้อันนี้โอเค
เออ
เอ้นี่ผสมกับน้ำมะขามได้ไหม
ว้าย จริงป่ะเนี่ย
เดี๋ยวมันจะเหนียวนุ้ย
โอเคนะอ่าหนึ่งสองสาม นี่ โอเค
ข้างแว่นตัวพ่อ
นครไม่ต้องเป็นห่วงนครเอาคืนได้เพราะมีคำถามสำหรับนครมาแล้วค่ะ
เอาแล้ว
คำถามสำหรับนคร โอ้ เรายังไม่ไปไหนไกล
อืม
เรายังอยู่ในเรื่องของน้ำปลาร้าตราบอลเชิญยิ้มอยู่ค่ะ
เป็นเรื่องแล้วกู
<laughs> เมื่อกี้เราถามไปในเรื่องของ
โลโก้
เสื้อที่ใส่
อ่า
นะคะอันนี้เรายังถามเรื่องโลโก้เหมือนเดิม
ยังอยู่กับโลโก้อยู่
ยังอยู่กับโลโก้อยู่ถามว่า ในโลโก้น้ำปลาร้าตราบอลเชิญยิ้ม มีรูปปลากี่ตัว นะไม่ต้องคิดเยอะ
มี choice ให้เลือก
มี choice ระหว่างหนึ่ง
โอเค
หนึ่งตัวและสอง สองตัว
อืม
มีหนึ่งตัวหรือสองตัว
น่าจะเป็นตัวเดียว
แล้วสองตัวล่ะ
สองตัวก็ไม่อร่อย
สองตัวก็กลายเป็นปลาทู
อ๋อ
น้าตอบมาว่า
ตัวเดียว
ตัวเดียว
ให้ชัดเจนไปเลย
ใช่
น้าเลือกเป็นหมายเลขหนึ่งบอกมีแค่ปลาเนี่ยมีตัวเดียว
อืม
ดูคำตอบเลย น้าตอบมาแล้วว่าหนึ่งตัว
หนึ่ง
ตัวเดียวแล้วเป็นตัวเมียด้วย
โอ้โห
คำตอบมันตอบว่ สองตัว
สองตัว
ไหนว่าไม่เคยเห็นสักทีเขาดูหน่อย
นี่
<laughs> ทำไมพี่ไม่ส่งไปให้นักคอมกินบ้างอะ
นี่ปลานี่ปลาเขาไขว้กันอยู่เป็นเลขแปด
เมื่อคืนยังนั่งไลฟ์สดกันอยู่เลยแต่เขาไม่ได้สังเกต
นักคอมเขาบอกว่าเขายังส่งมาให้กันอยู่
มันเป็นเลขแปดนะ infinity
ไลฟ์สดเมื่อคืนก็ไลฟ์สดกัน
เลย ไลฟ์สดเมื่อคืนก็ยังไลฟ์สดกันอยู่
ใช่ถามว่าปลาร้าเนี่ยใส่แว่นหรือเปล่าที่ว่าเนี่ย
โดนอีกแล้ว
<laughs> ดังนั้นนักคอมตอบผิดคะแนนไม่ได้ไปแถมโดนลงโทษด้วยค่ะ
โดน คิ้วมาเอ้ยไม่เอออะไรนะอะไรนะอะไรนุ้ยนุ้ยอะไรนุ้ย
คิ้วอะไร
นุ้ยคิ้วมา
อ๋อ มาคิ้วทาคิ้ว
โอ้โห
อะไรอ่ะ
กูยังใช้สีเลยนะ
เอาแล้วนี่ก็ทาอะไรอ่ะ
โอ้โหแสบไป
โอเคโอเค
<laughs> เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน
เอออย่างเงี้ยได้
อ่ะหุบทำไมอ่ะ
เอ้า
จะทาฟัน
โอ้ยนุ้ย ไอ้นุ้ยทาคิ้ว
อ่ะยุคย้อนยุคชวนชื่นแล้วกันย้อนยุคชวนชื่นย้อนยุคชวนชื่น
เออ
เออนี่เมื่อก่อนเป็นโลโก้เลยเนาะ
เออ
ใช่คิ้วหนา
เวลาพวกพี่ไปเล่นตลกกันเราจะเห็นว่าพี่ต้องเอาสีมาป้ายคิ้วหนาๆหรือไม่ก็ต้องโค้งมากๆอะไรอย่างเงี้ย
ลงไปไม่เอ๋ถามเนี่ยนี่เธอมาถ่ายอะไรเนี่ย
<laughs>
เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวเมียเขาไปทำข้าวไงไม่เอ๋ทำข้าวใช่
อ๋อเหรอ
ฝีมืออร่อยมาก
จริงเหรออุ้ยตายแล้วบ้านนี้ต้องแบบมีแต่คนฝีมืออร่อยอ้าวเท่าเทียมกันไปเท่าเทียมกันไปนักคอมตอบไม่ได้ดังนั้นคะแนนเสมอกันทั้งคู่ค่ะ
อืม
มีคนละหนึ่งโบ ถามพี่นิดนึง
ครับพี่โรเบิร์ต
คืออย่างที่พี่บอลพูดไว้ตั้งแต่ต้นบอกว่ากว่าจะมีวันนี้ได้เนี่ยเอ้ยเมื่อก่อนพี่ไม่ได้มีแบบนี้
ครับ
มันมีแบบว่าสิ่งที่ทำให้ชีวิตมันพลิกผันไหมพี่
คือถามว่าด้วยความที่เราเราเราเป็นศิลปินทุกคนที่ พ่อแก่
อืมเราก็จะนับถือเนาะ
พ่อแก่เป็นสิ่ง ถูกแล้วเรามีอะไรเราจะคุยกับพ่อเหมือนเราพ่อลูกคุยกันอะไรอย่างเงี้ยฮะผมบอกเราผมเชื่อนะมีจริง มีจริงสิ่งเหล่านี้รถทุกคันผมจะมีพ่อแก่ทุกคัน
อืม
เสียงพ่อแก่
แล้วก็ต้องตั้งทุกคันของพี่
โอ้ยตกใจกันเอง
นุ้ย
โอ้ย
ดูในกระจกหน้ากูเนี่ยฮามากเลย
พี่เห็นเล่นกันเองตกใจกันเองหนูก็สะดุ้งด้วย
นั่งเป็นจ่าฝูงเลยโธ่
โถ
พี่คอนก็มี
นาคอมก็มีใช่ใช่ของนาคอมมี
นี่ใช่
ทุกคันมีหมด
นี่หนูกำลังเล่าเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนึกออกไหม แล้วอยู่ดีๆก็ชกแรงมากด้วยตกใจหมดอ่ะ
คือ คือลิงลิงเจ้าถิ่นเจอกัน
ดูสิเห็นบอกว่ามีครั้งหนึ่งพี่เคยแบบว่า ไปแบบว่า เข้าโรงจำจำนำ
อ๋อพ่อแก่
ติดมานี่แหละ ไอ้ผมไม่อายนะผมผมพูดตรงๆกล้าพูด
ติดม้าหมุนไงมีงานวัดไม่ได้
ติดม้าหมุนเล่นม้าหมุนเสร็จปุ๊บแล้วเกิดอะไรขึ้น
จนเงินหมด
ค่ะ
จนเงินหมด
น่าหามาก
เล่นม้าหมุนหลายรอบเกิน
หลายรอบ
เหลืออะไรอ่ะก็เหลือพ่อแก่เลี่ยมทองเนี่ย พ่อแก่เลี่ยมทองที่เป็นของพ่อด้วย ที่พ่อคือพ่อเสียไปแล้วแล้วพ่อก็ทิ้งไว้สมบัติชิ้นเดียวของเขาเนี่ยเลี่ยมทอง ทำไงอ่ะไม่มีเงินที่จะซื้อมาดูดมาเสพไปจำนำได้มาหกร้อย
ค่ะ
ก็ซื้อหกร้อยซื้อเล่มม้าหมุน
เล่นได้กี่รอบเล่นได้กี่รอบ หกร้อยได้กี่รอบ
ได้ประมาณหกรอบ
แล้วไงแล้วยังไง เสร็จปั๊บ
หมดดิ
แป๊บเดียวก็หมดอีกแล้ว
ใช่หมด
ขายเพราะแก่แล้วอะ
จนแบบไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่เหลืออะไรแล้วชีวิตยกมือท่วมหัวสาธุ พ่อแก่ครับถ้าครั้งนี้ถ้าลูกเลิกได้ ขอให้ชีวิตลูกดีขึ้นขอให้ลูกมีงานมีรายการสาธุ ไม่เกินอาทิตย์หนึ่งเชื่อไหม ตีสิบติดต่อผมมา
อืม
ซึ่งไม่เคยคิดมาก่อนไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่ารายการตีสิบจะติดต่อแล้วไปออกได้ หกพัน บาทผมไปถ่ายพ่อแก่จะลงจำนำเลย
อื
โถพระคุณ
แล้วผมไม่หักผมหักดิบไม่เป็นอะไรไม่ปวดท้องไม่อะไรหลังจากนั้นผมไปตีสิบบ่อยไปเลย
ม
เจริญรุ่งเรืองขึ้น
มีรายการตลอด
อันนี้เขาเรียกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยึดเหนี่ยวจิตใจเอาไว้
เนาะ
ดึงเรามากลับมาที่ที่ถูกต้องหนูไม่ใช่เดินทางนั้นนะ
ค่ะ
หนูต้องมาเดินทางนี้
ทางนี้พี่บอลจะเล่นตลกไปถึงเมื่อไหร่คะในเคยมี plan ในชีวิตไหม
ผมเริ่มมานั่งคิดแล้วว่า วันหนึ่งถามว่าผมมองไปอย่างเงี้ย มันเริ่มอิ่มกับเสียงเฮเสียงปรบมือแล้ว เราไม่ได้หลงไหลแล้วเมื่อก่อนถามว่า
อืม
มันมีธรรมดาทุกคนแหละ
อืม
แต่ถามว่ามันมันพอเราอยู่วงการมานานเราไม่ได้เพิ่งเข้ามา และอย่างผมเริ่ม ผมเริ่มรักเบื้องหลังแล้วเรารู้สึกว่าเราเริ่มชอบเรารู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนรายการเราทำไปอ่ะเฮ้ย คนดูชื่นชอบ
ค่ะ
ถึงแม้ เฮ้ย เราจะเป็นอยู่เบื้องหลังแต่ถามว่าเรารู้สึกชื่นใจเวลาปล่อยไปอย่างเงี้ย ปล่อยรายการไปติดติดมาแรงติดอะไรเงี้ยมันรู้สึกเออดีใจเฮ้ย มันรู้สึกว่าผมผมเริ่มอยู่แค่นี้ผมเริ่มพอละ ผมเริ่มพอแล้วแต่ถามว่า วันหนึ่งอ่ะ มันก็ต้องหยุด
อืม
อย่างงานตลกเราก็ต้องหยุด อย่าลืมว่ามันมีศิลปินมีอะไรขึ้นมาตลอดแล้วถามว่าอายุเราก็ไม่ใช่น้อยๆจะมาไอ้โอ้ยคือ มันก็ มันเริ่มมันเริ่มเราเข้าใจชีวิตมากขึ้น
ค่ะ
อืม
นะเป็นไงบ้างอยู่กับพี่บอลมา
ดีที่สุด
นี่ก็มีคิ้วมีอะไรเห็นไหมล่ะ
นี่เขาไปคนยากนะพี่ค่อมไปคนยากนะ
ใช่ นี่บอกให้นะคะว่าเป็นเกียรติกับรายการมาก ถ้าไม่ใช่พี่บอลนักคอมไม่เคยออกรายการนั้นน้อยครั้งมากก็ออกทุกครั้งต้องมีพี่อะ
เขาไว้ใจเขาไว้ใจ
จริง
เพราะว่าเบื่อไปถามคำตอบไง
อืม อะไรนะคะพี่
เบื่อไปถามคำตอบเขา
ไม่ไม่ใช่เบื่อคำถามที่เขาเราต้องตอบเขา
นั่นแหละครับเขาถามมาเราตอบไม่ได้
ถ้าเขาถามมาเราต้องตอบไป
นั่นแหละเป็นอย่างนั้นแหละครับ หน้าก็ขำพูดยังขำอีก
น้องเราเห็นความน่ารักของครอบครัวนี้จริงๆค่ะกับพวกพี่ทุกคนคือเหนียวแน่นมากผ่านเหตุการณ์อะไรกันมาเยอะแยะมากมายคือเห็นในความรักของพวกพี่จริงๆ
ต้องบอกก่อนนะ
แล้วช่วยเหลือกันตลอดด้วยอ่ะ
อยู่ในกลุ่มนี้เรื่องเงินเป็นเรื่องรองแล้วนะ
นี่เรื่องจริง
แล้วตอนนี้พวกพี่ก็เดินทางไปกันบ่อยๆด้วยทางรถทางเครื่องบินอะไรมีวัตถุมงคลอะไรพวกพี่ติดตัวบ้างไหม
นี่ โหสุดยอดเลยอ่ะเพราะว่างานเยอะมากเราจะต้องมีการเดินทาง <laughs> วันนี้ค่ะเราก็มีหลวงพ่อโสธรรุ่นประธานพรมามอบให้ด้วยนะคะนี่เลย
ขอบคุณครับ
วันไหนเราคงจะมีโอกาสได้แวะเวียนไปบ้านคนอื่นๆบ้างนะพี่นุ้ยอะไรอย่างเงี้ยนะนคร
นี่เดี๋ยวโอ้โหนครเปิดบ้านไปหาเขาเลยเลย
นี่ไม่เคยมีใครเห็นบ้านนคร
ไม่อยากให้ใครเห็น
เออก็ให้เขาไปดูบ้าง
รอแล้วคุณผู้ชม รอสักวันหนึ่งไฮโซโบเยอะของเราจะมีโอกาสได้ไปเที่ยวบ้านนครบ้าง
รายการไหนเปิดได้โคตรเก่งผมบอกให้
นะขอไปหน่อย
ไม่เก่ง
ไม่เก่ง
ไปดีกว่าวันนี้ขอบคุณพี่บอลมากนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณพี่นุ้ยนครด้วยค่ะสัปดาห์หน้าค่ะเราจะพาไปบุกบ้านของใครต้องติดตามเลยนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะทุกวันอาทิตย์ห้าโมงเย็นค่ะวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ นะขอไปบ้านหน่อย
ไม่เปิดบ้านใครๆเดี๋ยวไปเห็นศาลพระภูมิกู